สวัสดีทุกคนทุกท่าน มหาแหม่งครับผมพบกันเหมือนเดิมเช่นเคยกับท้องไร่ท้องนานะครับ วันนี้ผมจะมี สูตรในการ จัดการกับข้าวดีดมาฝากนะครับ เนื่องจากว่าเป็นสูตรที่ได้ทดลองทำมาแล้ว แล้วก็ ถือว่าได้ผลในระดับหนึ่งที่ดีในระดับที่พอใจเลยทีเดียว ก็คือ สูตรจัดการข้าวดีดตั้งแต่ช่วง หว่านข้าวอย่างเงี้ยนะครับ ก่อนอื่นที่จะไปตรงนั้นนะครับ ผมวันนี้เดี๋ยวให้ดูแปลงข้าวก่อนนะครับว่าตอนนี้ ข้าวหว่านอย่างนี้นะครับ ผมก็อยู่ในระยะที่เดินทางเข้าสู่ 4-5 วัน นะข้าวก็จะหน่อดีหน่อยนะฤดูนี้ไม่ต้องย่ำละเอียดมากนะครับ ถ้าย่ำละเอียดมากเดี๋ยวข้าวก็จะมีปัญหาเรื่องเน่าต่อซังเมาต่อซังเพราะว่าอากาศร้อน ในช่วงที่เราหว่านนะฮะ นะครับผมว่าวันนี้เดี๋ยวสูตรที่ผมจะมา แจ้งบอกนะครับ เนื่องจากว่าหนที่แล้วผมได้ทำการจัดการในเรื่องของ ปัญหาข้าวดีดค่อนข้างเยอะเลย เป็นปัญหาระยะยาวทิ้งกันมา ก็มีตั้งแต่การย่ำล่อบ้างอะไรบ้างนะฮะแต่มาตกอยู่สูตรหนึ่งที่รู้สึกค่อนข้างประทับใจ ก็คือ เมื่อเราหว่านข้าวไปอย่างนี้นะครับ หว่านข้าว ก็หว่านปกติเลยครับผมก็มีย่ำมีลูบมีปรับมีแต่ง นะฮะทำธงทำเทือกอะไรปกติเลยทุกอย่างเหมือนเดิมทุกประการแช่ข้าวแล้วก็มาหว่านเหมือนเดิมทุกประการเลยครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงไป แต่ว่าพอ ถึงหลังหว่านปุ๊บ จะไม่ทำการคุมเลนครับ ไม่ทำการคุมหน้าเลนเลยอันนี้สูตรนี้เดี๋ยวก่อนอื่นจะบอกเลยนะว่าสูตรนี้อาจจะเหมาะกับ นาพื้นไหนที่หว่านแล้วโดนฝนด้วยนะครับ เนี่ยพอ หว่านไปแล้วนะครับผมไม่ทำการคุมเลน พอไม่ทำการคุมเลน มันเลนมันก็จะปกติเลยนะครับผมมันก็จะเป็นประมาณนี้แหละครับผมนะฮะเลนก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะแล้วก็ปล่อยทิ้งไปยาวไปจนถึงประมาณ 4-5 วันแบบนี้เลย นะครับ สภาพดินก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ก็จะเริ่มมีแตกระแหงนิดหน่อยแต่ยังไม่ถึงลงไปลึกนะฮะหน้าดินยังฉ่ำยังนุ่มอยู่นะครับผมยังนุ่มๆอยู่สามารถที่จะ เดินแล้วหนุบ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 ลงไปนะครับผมบางที่ที่เป็นมีน้ำเฉาะแฉะหรือขังที่เป็นลุ่มก็จะยังโลมอยู่ นะแล้วเราถึงทำการคุม หน้าเลน นะฮะคุมหน้าเลนประมาณ5วันคุมเลนแล้วก็เอาบวกคุมค่าไปเลยนะครับสูตรที่ใช้ก็คือ ใช้โซฟิตนะครับ ใช้โซฟิต200 ซีซี แล้วก็เอาโครโมโซนโพพานิลนะครับ ใส่ไปอีก200 ซีซี อันนี้บวกกันเลยนะคือเอาทั้งยาคุมเลนนะครับบวกกันไปพร้อมกันเลย อย่างละ200 ซีซีนะครับ แล้วก็นะฮะแล้วก็บวกอีกบวกควีนคอแลกอีกนะครับบวกควีนคอแลกอีกที่มันเป็น ควีนคอแลกที่มันเป็นน้ำนะครับผมก็ประมาณ30 ซีซี ใส่แค่นี้ครับ ใส่แค่นี้แล้วฉีดเลยฉีดนี้เลยนะครับ ประมาณ 5 วัน นะครับใคร ติดอะไรก็อาจจะ 5-6 วันนะครับผมประมาณนี้นะครับผมก็จะมียาคุมฆ่าที่เป็นโคโมโซนโพพานิลนะฮะย้ำว่าต้องเป็นโคโมโซนโพพานิลนะครับแล้วก็ใส่ควินคอแลกไปด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมจะบอกว่าทำไมต้องเป็นโคโมโซนโพพานิลเนาะนะครับ พอหลังจากฉีดเสร็จปุ๊บผมฉีด 5 วันฉีด 5 วันเสร็จปุ๊บวันที่ 7 นะครับ นะฮะวันที่ 7 ผมหล่อน้ำครับหล่อไม่ใช่ขึ้นนะฮะหล่อหมายถึงว่าเราค่อยๆเติมน้ำครับ เติมน้ำเพราะว่าหน่อข้าวมันสูงแค่นี้นะครับผมประมาณ2 เซนหน่อข้าวจะสูงแค่นี้นะครับผมก็ประมาณ2ข้อมือเนาะนะครับก็ประมาณ2 เซนซึ่งถ้าเราขึ้นน้ำแน่นอน มิดยอดข้าวแน่นะครับซึ่งมันก็ บางตัวอาจจะทำให้ข้าวเน่าตายได้นะครับผมนี่แหละ ผมถึง พยายามที่จะใส่เป็นโคโมโซนโพพานิลนะครับเพราะว่าโคโมโซนโพพานิลจะทำให้ข้าวนั้นยืดหนีน้ำได้นะครับแล้วพอเราหล่อนะครับผมค่อยๆขึ้นค่อยๆดันขึ้นนะวันที่7นี่ก็ค่อยๆดันขึ้นอาจจะยังไม่เต็มปริบทีเดียวค่อยๆไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปไหลขึ้นไปนะวันที่8ก็ยังไหลขึ้นไปอีกนะครับวันที่9ยังไหลขึ้นไปอีกจะใช้เวลาในการดันน้ำค่อนข้างหลายวันหน่อยนะครับดันระดับขึ้นดันระดับขึ้นดันระดับขึ้นนะครับสุดท้ายข้าวนะครับผมก็จะยืดหนีและนะครับผมรักษาระดับน้ำประมาณนั้นไว้นะครับก็คือระดับน้ำเนี่ยจะใส่อยู่ประมาณ เนี่ยหนึ่งนิ้วมือเต็มนะครับ ก็ประมาณสักประมาณ 5-10 เซนแหละนะครับผมที่ลุ่มที่ดอนด้วย ประมาณ 5-10 เซนพอได้ระยะนั้นเสร็จปุ๊บนะครับผมรักษาระดับนั้นไว้นะฮะรักษาทิ้งไว้ให้ได้ประมาณ1สัปดาห์ นะแล้วจากสมมติจากวันที่7เนาะก็ตกประมาณวันที่14นะครับ พอตกประมาณวันที่14ปุ๊บน้ำก็จะเริ่ม เหือดลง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  นะฮะแล้ววันที่14มันน้ำมันจะน้อยแล้วนะครับผมวันที่15ถึง17 18เนี่ยใส่ปุ๋ยรอบแรกเลยครับผมมันจะตกพอดีเป๊ะเลยแล้วข้าวดีดมันจะไม่ค่อยขึ้นครับเพราะว่านะฮะเพราะว่าข้าวดีดเนี่ยจะขึ้นก็ต่อเมื่อดินมีการแตกหัวไร่แหงดินมีหน้าดินที่แห้ง ถ้าหน้าดินชื้นๆอย่างนี้ข้าวดีดจะยังไม่ขึ้นนะครับเคยสังเกตกันไหมครับว่าข้าวดีดจะยังไม่ขึ้นในช่วงที่ หน้าดินเป็นเปียกๆหนังๆแบบนี้นะครับมันจะขึ้นก็ต่อเมื่อหน้าดินแห้งเท่านั้นดังนั้นวิธีการนี้ที่ผมทำมาเนาะรอบที่แล้วไม่ใช่รอบที่แล้วที่นานนะรอบเมื่อกี้ที่ทำนะครับผม ได้ผลผลิต ที่ขึ้นมาค่อนข้างสวยเลยคือ ตัวข้าวดีดมันไม่ขึ้นเลยนะฮะอย่างแปลงที่ผมอัปเดตแปลง89ที่ให้เห็นนะสังเกตเลยครับว่าแปลงนั้นข้าวดีด ไม่เห็นเลยไม่เห็นมีเลยนะฮะอันนี้อาจจะเป็นเพราะว่า ช่วงฤดูด้วยอะไรด้วยเนาะเดี๋ยวรอบนี้ถ้าเกิดมีการเกี่ยวแล้วก็จะทำอีกเหมือนเดิมนะครับคอยดูว่าถ้ามันไม่ขึ้นอีกหนึ่งรอบซ้ำๆนะครับ สูตรนี้ใช้ได้ครับสูตรนี้ใช้ได้เลยนะครับผมแต่รอบที่ผ่านมานะฮะรอบนี้ที่ข้าวกำลังโตอยู่เนี่ยข้าวดีดหายเลยนะครับถือว่าข้าวดีดผมหายเลยเนาะนะครับก็เลยเอามาแจกมาแชร์กันครับว่าลองทำดูนะครับลองทำดูสูตรนี้แล้วถามว่าข้าวเสียไหมไม่เสียนะครับข้าวไม่เสียเลยแล้วก็หน่อข้าวยืดหนีน้ำได้ค่อนข้างดีแล้วเราใส่ปุ๋ยได้ไวยิ่งแต่ดีมากครับผมข้าวจะไม่เสียเลยนะครับก็วันนี้ เอาสูตรเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านก็แล้วกันนะครับผมแล้วเข้าท่านใดที่ ลองทำดูแล้วนะครับผมมีสูตรอื่นสูตรใดนอกจากการย่ำล่อนอกจากการตัดนอกจากการเผาฟางทำลายตั้งแต่ก่อนเริ่มต้นนะครับผมแล้วก็มีสูตรอื่นใดลองเอามาแชร์กันนะครับผมสำหรับสูตรผมนะฮะก็แนะนำกันไว้ประมาณนี้ใครเอาไปลองทำก็ได้นะครับแต่ย้ำเลยนะครับว่าข้าวไม่มีเสียหายและหญ้าขึ้นน้อยมากด้วยนะครับหญ้าจะขึ้นน้อยมากด้วยถ้าใครทำได้ถ้าใครหล่อน้ำได้เนาะโอเคครับผมก็วันนี้เอาเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับผมมาฝากให้ทุกคนทุกท่านแค่นี้ก่อนก็แล้วกันนะครับผมเนาะท่านใดที่มีเรื่องราวมีประเด็นปัญหาท้องไร่ท้องนาก็สามารถสอบถามพูดคุยกันได้เหมือนเดิมเช่นเคยครับปัญหาที่ท้องไร่ท้องนาที่บางคนก็เป็นวิตกกังวลก็แล้วกันนะครับผมเราสอบถามพูดคุยกันครับผมแลกเปลี่ยนเป็นกำลังใจให้ซึ่งกันและกันวันนี้ราคาข้าวดีนะครับผมขึ้นไปเลทค่อนข้างสูงเลยนะครับผมก็ยังไงฝากให้ทุกคนทุกท่านนะครับผมดูแลแปลงนาให้ดีก็แล้วกันนะครับผมโอเคครับลาไปก่อนครับผมวันนี้โอกาสหน้าไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ